ไม่เป็นไงต้องเป็นแค่วิ่งไปสิเพนกวินเพราะเธอยังไม่เคยอยากคงไม่อยากให้เธอที่ไหนไปข้างหน้ากันวิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือของชนะได้ที่หนึ่งเป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
ไข่มุก BNK48 นำทีมวงน้องสาว CGM48 โปรโมทเพลงซิงเกิลที่ 9 ที่เธอเป็นเซนเตอร์ในเพลงวิ่งไปสิเพนกวินและวิ้ง 3 ครั้งที่ได้จ๋าณปภัสเป็นเซนเตอร์ ซึ่งเพลงวิ่งไปสิเพนกวินเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแอบรักที่พวกเธอเปรียบเสมือนนกเพนกวินที่แอบรักอยู่ไกลๆ แต่ก็พยายามจะทำเพื่อคนที่รัก ขณะที่เพลงวิ้ง 3 ครั้งเป็นเพลงเกี่ยวกับการแอบชอบใครสักคนและต้องการทำให้เขาสนใจด้วยการส่งวิ้ง 3 ครั้งเพื่อให้เขาตกหลุมรัก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่ได้มานี้ก็เป็นตำแหน่งที่แฟนคลับมอบให้นะคะวันนี้นะคะก็จะมีเพลงอีก 2 เพลงค่ะ ชื่อเพลงวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็
วิ่งสามครั้งค่ะ
ก็รวมทั้งหมดเป็น 3 เพลงนะคะ ก็สำหรับเพลงวิ่งไปสิเพนกวินก็จะเป็นเพลงที่มีความหมายน่ารักสดใสค่ะ แล้วก็ซ่อนความหมายดีๆอยู่ด้วยค่ะ ใครได้ฟังเพลงนี้ก็จะรู้สึกว่าได้รับกำลังใจค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลที่ 9 Heavy Rotation ค่ะ ก็จะมีเพลงวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็วิ่ง 3 ครั้งด้วยค่ะ ก็ทั้ง 3 เพลงลงใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปดูกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ
นอกจากนี้สาวๆ ยังฝากให้ติดตาม BNK48 Janken Tournament 2020 The Senbatsu of Destiny งานเป่ายิงฉุบเพื่อหาเซมบัสึดวงดี ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 กันยายนนี้
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ